พลตำรวจเอกเอกก ตำรวจผู้ทรงเปิดช่อเช่งอตำรวจยื่นคำร้องงอถูกย้ายไม่สมัครใจเมื่อเมื่อวันวัดที่สองที่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์อาจก ตำรวจผู้ทรงผู้คุณคูวุฒิวุที่โพสต์เคอความไข้ผ่านเฟซไผ่บุ๊กบุ๊กแอคอังสนานอระบุไว้บุอโวการแต่งแต่ตั้งโยกใต้ย้ายเยตำรวจวาระประจำปีปกติกรรมติกรรมโหนดไว้ช่วยวงเช่เดือนดือสิงหาคมสี่พฤศจิกายนจิของทุกๆปีปีนี้โลนี้โลชักชายว่าปกโวติเพราะรอการแอติตงแต่ตั้งนายกต้ารัฐมนตรีและรีผู้บัญชาการตำรวจท่านไหปีนี้นี้ตงแต่ตั้งรัฐต้าดับนายพลดัดพลตำรวจตรีพลตำรวจเอกเสร็จสิ้นไปแอซี่ลัวโลเมื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอเสนอโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตามโลกฎหมายต่อไปไต่การแต่งแต่ตั้งต้าต่อไปไต่เป็นการแต่งแต่ตั้งรัฐต้าดับสารดัดวัดวัดถึงรองถือผู้บรรผู้งบปักคับการคัดพันตำรวจตรีพันตำรวจเอกที่ใต้ที่องค์ใต้ดำเนินการนิโฮเสร็จสิ้นซี่ภายในเดือนดือพฤศจิกายนจิซึ่งจะซึ่งมีการแอมีตงแต่ตั้งศาลต้าวัดวัดสารวัดไหวัดโยและโยผู้กำผู้กำกับการกัดหัวหหัดนาสถานายนีตำรวจตำแหน่งสำคัญคาที่จะที่ต้องปอใต้ดิบติติบันเหตินานายที่โอกที่โลชินไลโดชีพินพี่องค์ประชาชนนายอำนาจการแต่งแต่ตั้งต้ากองบัญชาการบันส่วนกลางใส่บช.และบก.ในสังสกัดกัดสงผู้บัญชาการตำรวจเป็นของผู้บัญชาการตำรวจส่วนกองใส่บัญชาการบันอื่นๆอือนพ หนึ่งถึงเก้า กสตมสอทททและอื่นๆเป็นของผู้บัญชาการแต่ละกองไต่บัญชาการบันหลักเกณฑ์ลักเป็นไปตามพรบตำรวจแห่งชาเหติพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และข้อข้อกำหนดกตำรวจว่าโว้ด้วยการแอเดตงแต่ตั้งตาข้าราชการไข้ตำรวจพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักเกณฑ์ลักเป็นไปตามพรบตำรวจแห่งชาเหติพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และข้อข้อกำหนดก ตำรวจว่าโว้ด้วยการแอเดตงแต่ตั้งตาข้าราชการไข้ตำรวจพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นเช่การเลื่อนลื่อตำแหน่งสูงสูงขึ้นขะให้พิโฮจารณาพิตงแต่ตั้งตาเด้เฉพาะเด้ผู้ที่ผู้ดำที่ดำรงตำแหน่งภายในส่วนราชการใส่นั้นนะการย้ายโดยเยต้องใต้ดำรงสองปีขึ้นไปคือเว้นแว้ไต่มีไต่มีตู่ตามตู่ที่กำที่กำหนดไว้ย้ายออกนอกเยน่วยต้องเอใต้เป็นไปโดยสมัครใจ การแต่งแต่ตั้งคต้ารังระนี้หากผู้มีผู้อำมีอำนาจแต่งแต่ตั้งต้าดำเนินการนี้ไม่เม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่กำที่กำหนดไว้ผู้ที่ผู้ที่แม่ไม่ได้รัฐได้รับความเป็นธรรมสามารถร้องไรทุกทุแต่อแต่คณะกรรมการพิทักษ์กทาระบบคุณธรรมคุข้าราชการค่ายตำรวจกพคตรได้ภายในเด้สามสิบวันวัดนับตั้งต้าตัวแต่นวัดที่ทราบที่คำสั่งสาตงแต่ตั้งกพคตำรวจจะต้องใต้พิจารณาพิวินิวิจะนิฉัยให้แห่ลัวเสไลเร็ดภายในสามสิบวันวัดนับแต่วัดแต่นวัดที่ที่ได้รัฐได้รับคำร้องไร้ทุกๆคำวินิวิจะนิฉัยเป็นที่สู่ที่ดาสุหากไม่พอใจสามารถแม่อุทธรณ์อุบณแต่อสารปกครองไต่สูงสูสุดสูบเด้ภายในเด้เก้าสิบวันวัดนับแต่วัดแต่นวัดเด้รัฐได้รับแจ้งผลการใจพิจารณาของพี่กพคตำรวจสำหรับเรื่องการรื้อย้ายเยสับเปสัตเหลี่ยนหอลี่มูลมุวียนวีข้ามกองค่ายบัญชาการบันผมทราบว่าโวได้มีได้การมีตั้งกะต้าลุ่มไลลูก จับจากคู่ย้ายเยขึ้นมาครึ่งเมื่อเหมื่อก่อนการแอไก่ตงแต่ตั้งในวาระประต้าจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพลตำรวจตรีเจนกมลคำนวณซึ่งซื่อปัจจุบัติจุนบะดำรงตำแหน่งผู้บันผู้วปักคับการกองตรวจราชการคัดแปดสำนักงานจเรตำรวจเป็นผู้รีผู้เรริมรีก่อไก่ตั้งและต้าทำหน้านายที่ที่เป็นแอดมินบริหารและริดูแลการดูใช้งานของกอใช้ลุ่มหลูตั้งต้าไต่เตริมรีก่อไก่ตั้งตาจนถึงถือปัจจุบัติจุนบะด้วยไอเดเดียความดีคิดคิแก้ไขโก้ปัญหาที่โวที่อาในการแอโวตงแต่ตั้งต้าที่ไผ่ที่อ้านอ้านมาไผ่มีไข้มีราชการไข้ตำรวจจำนวนมากที่ประสงค์ที่ไอใจ ขอย้ายยกเยลับลักภูมิภูลำมีลำเนาแต่ติดไต่ดติปัญหาตรงที่ที่แม่สามารถแม่ย้ายไอเยเดเพราะว่าโวโมมีแม่คู่มีย้ายคู่ไอย้ายสับเปสัตเหลียนลี่ทำให้หาโฮน่วยที่เจ้าใจตัวประสงค์ตาไอใจย้ายไปเยไม่สามารถจะรองแม่รับได้และหอเด้น่วยต้นใต้สังสกัดกัดก็ก็แม่โพแม่ร้อมแร้ที่จะปอที่ล่อยโล่ตัวเนื่องจากจะเหนื่อยกระทบเจ็ดต่อสถานภาพของไต่เจ็ดกำลังพลลักซึ่งงอซื่อยู่ในภาวะขลาดแคลนยู่กันกัดกือบอกะอือทุกหทุน่วยข้าราชการไข้ตำรวจที่ประสงค์ที่ไอใจย้ายเยได้เด้ข้ามาโพสต์ไข้ไอแลกเปเหลียนลี่ข้อข้อมูลเอ มูเพื่อหาเพื่อผู้ที่ผู้ประสงค์ที่ไอใจย้ายตรงหาเยน่วยกันกัดเด้จะเตจับคู่กัดคู่นกัดโดยหากจับคู่กัดคู่นกัดเด้ก็เด้ไปก็ทำบันบะทึกสะทึมักใจมัดทั้งสองท้าฝ่ายให้แห่ไต่และหอไต่น่วยพิจารณาออกพิคำสั่งสาแต่งแต่ตั้งต้าต่อไปไต่ทำให้ตำโห่ตำรวจจำนวนไม่น้อยไม่อายะนายได้รัฐได้รับประโยชน์ในการนี้นี้เป็นอย่างมาก ย่ที่ที่ด้วยเยเดยกเยลับลักภูมิภูลำมีลำเนาไป ดูแลครอบคอดูรัวมีคมีวันวัดกำลังใจในการลักทำงานส่งผลใส่ต่อประไตสิทธิสิทธิภาพการที่ทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งเหชาติโดยตรงติอีกอีด้วยเดในการแต่งแต่ตั้งต้าสองปีที่ไผ่ที่อ่านมาไผ่การจับคู่เยคู่อายัยก็มีก็ความมีสำเร็จประมาณหนึ่งเนื่องเนื่องจากแอเนไตเตดินดิมั่วมีแม่ไข่มีอาไข่กำหนดที่จะให้ผู้โฮบันผู้โมปักคับคัดบัญชาหาบันยิบยกยี่คำขอดังกระดาษเล่ามาโลพิจารณาพี่ต่อแต่ย่างใดย่ายทำให้คำโฮคำขอส่วนหอใส่นึ่งนื้อถูกละเลยถูแม่ไม่ได้มีได้มีการนำขึ้นมาคือพิจารณาพิกอตำรวจได้ได้เห็นความสำคัญในเอคัดเรื่องเรื่องนี้กำหนดไว้ในไว้ข้อข้อกำหนดกอตำรวจว่าโว้ด้วยการแอเดตรงแต่ตั้งต้าข้าราชการไข้ตำรวจพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในข้อไข้สามสิบสี่และข้อไข้สี่สิบสามทำให้การโห่จับคู่เยคู่ไอย้ายและการขอย้ายยกเยลับกรลักนีถูกถูย้ายโดยไอเยไม่สมแม่มักใจมัดชัดเจนชัยยิ่งยี่ขึ้นคือตำรวจได้มีเด้คำมีคำสั่งสาตรงแต่ตั้งต้าพลตำรวจเอกสราวุธวูการพาณิชนิรอรอทรองผู้บัญชาการตำรวจบรเป็นหัวหหัดนาคณะนายทำงานเพื่อพื้อพิจารณากรที่มีผู้ที่ผู้ถูที่กระถูย้ายออกนอกเยน่วยโดยไม่โสเม่มักใจมัดยื่นยื่อคำร้องไร้เพื่อขอเพื่อย้ายยกเยลับหละน่วยเดิมหดิรือรือน่วยใกล้โลคิงคีภูมิภูลำมีลำเนาโดยจะประชุมคณะชูทำงานในวันวัดที่เจ็ดที่พยสองพันห้าร้อยหกสิบหกล่าโลสุดสู่พลตำรวจตรีเจนกมลแจ้งใจว่าโวเด้แด้บ่งบ่อลุ่มหลุจับจะคู่เยคู่อายัยออกเป็นห้ากลุ่มตามระลู่ดับดะตำแหน่งมีผู้มีผู้ค่ามาไข่ร่วมเรเป็นสมาชิกในกอชีลุ่มลู่เพื่อหาเพื่อคู่ยายคู่อายัยรวมแล้วโลกว่าโว แปดพันหกร้อย คน โดยมีการโพสต์มีแค่อข้อมูลมูเพื่อหาเพื่อคู่จับคู่จับย้ายเยกันกัดเป็นจำนวนมากและผู้ที่ผู้สามารถที่จับคู่กัดคู่นกัดเด้ก็เด้ก็เด้จะเตจับมือมือกันไปกัดยื่นยื่อคำขอรับการแต่งแต่ตั้งต้าเป็นจำนวนมากเป็นประวัติวัดการติท่าเงท่าที่หที่น่วยต้นใต้สังสกัดและกัดที่สำที่สำนักงานกำลังพลลักนอกจากช่องทางเช่นี้ก็นี้ยก็งรอยังฟีเจอร์จับจะคู่เยคู่ไอไยในแอปพลิเคชันชัยแทนใจ ซึ่งซื่อเป็นแอปพลิเคชันชาวัดสวัสดิการดีข้าราชการไข้ตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาเหติจัดจัดทำขึ้นคือขอความกรุณารู้ผู้บันผู้งบคับขบัญชามบันเด้โปรดจันเด้ให้ความโห่สำคัญในการคัดร้องขอโยกไร้ย้ายเยสับเปสัตเหลียนลี่หมุนมูวียนวีเพื่อเพื่อเป็นขวัญและวัดกำลังใจของลักผู้ผู้โตบะใต้งบปักคับขบัญชาบรรทุกระทุดับดะด้วยคอเด้รับระพลตำรวจเอกเอกระบุ